มันหยังไปกวนเขาน้อพี่น้องไก่กะตากอีก ต้องมีแนวไปกวนเขาเด้ ฟ้าก็ร้องแต่ว่าแดดร้อนพี่น้องฝนบ่ตก กระตากบักใหญ่เลย ต้องมีหยังไปกวนเพิ่นน่ะนะ พี่น้องเบิ่ง แม่นจั่งที่ข้อยคิดอีหลี เดี๋ยวมากระเจียวออกแล้วพู้นน่ะ แต่ว่าแก่แล้วลักออกแต่หึงบุ บ่ได้ลงมาสังเกตพู้น เงาอันนี้ไอ้นี่เพิ่นกำลังตะปุติปิขึ้นพี่น้อง กระเจียวขึ้นแล้ว แต่ว่าฝนบ่ทันตกพี่น้องเอ๋ยพู้นน่ะ ปลูกเป็นกระเจียวเพชรน้ำผึ้งเด้อพี่น้อง โอ้ย ลักขึ้นเด้อหึงบุดอกนี่ หอมพี่น้องหอม แดดจ้าหลาย อีก นี่พี่น้อง ขึ้นแล้วกระเจียว อืมพี่น้อง กระเจียวค่อยลักออกแล้ว ดอกนี่ค่อยสิถอนเอาอยู่ดอก อืมนี่นะ อืมอืม นี่เพิ่นแก่แล้วค่อยสิบ่เอา ลักขึ้นแหมพี่น้อง บ่กี่มื้อเองแล้วดอกกระเจียวค่อยลักออกแหม เอ้ยเนาะ ฮู้แต่ว่าร้อนเอานะ บ่ได้ลงมาจากมือมื้อนั้นลงมาบ่พันออกเด้พี่น้องบ่เห็น เนี่ยบ่กี่มื้อเนี่ยออกแล้ว อีกดอกนึงพี่น้องนี่ พู้นน่ะ กำลังขึ้นเต็มเลย ดอกนี้ก็สิเอาเด้นี่ นี่ เพราะว่ากำลังพอกินเลย เดี๋ยวจะขออนุญาตถอนกันเด้อพี่น้อง นี่ กำลังพอกินเลยซ้ำนี่พี่น้องจ๋า ได้สองดอกที่พอกินเนาะ ดอกนั้นมันบานแล้วบ่เอานะ อีกดอกนึงพี่น้อง กำลังพอกินเลยนี่ โอ้ยถอนอีกก่อน นี่ กระเจียวทั้งนั้นเลยนี่พี่น้องนี่ เจ้ากระเจียวกำลังขึ้น แต่ว่าดอกนี้เพิ่นบานแล้วบ่เอา ได้สามดอกพี่น้องกำลังพอกินแซ่บๆ เป็นกระเจียวเพชรน้ำผึ้งที่ปลูกเองนะพี่น้อง แต่ว่าอีกดอกหนึ่งเพิ่นบานก็เลยบ่เอา แต่ว่าออกจังซี่แล้วฟ้าฮ้องครึมๆแบบนี้ สองสามมื้อคือ โอ้ยกินผู้เดียวนะพี่น้อง คือบอกง่ายๆว่ากินบ่ทัน ปีกายนี่ก็กินบ่ทันเนาะ แต่ก็ปล่อยเพิ่นบานแล้วก็ถ่ายลงคลิปแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ แต่ว่าถ้าฝนตกชุกๆมาก็จะขยายเขาต่อเนาะพี่น้องเนาะ หญ้าก็รกก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เอาเลยเครื่องตัดเอา เป็นหญ้าคาเนาะ ฮ้อนแดด เอาบักม่วงไปกินส้มพี่น้อง สิหาเด็ดเอาหมู่หน่วยที่มันบ่ค่อยสมบูรณ์จะไปกินส้มเนาะ หน่วยจั่งซี้ บ่อันมันกินสุกบ่ได้ดอกแบบนี้มันบ่สุกดอกพี่น้องแล้วมันก็แตกทิ้ง จะเอาไปกินส้ม สามหน่วยก็เหลือเฟือแล้วพี่น้อง เชอรี่ก็ออกเต็มอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งกัน สมบูรณ์แบบนี้คือเอาไว้กินสุกพี่น้อง เพิ่นฮ้องกระตากอยู่นี่แหละว่างหันไกลสงสัยได้ยินเสียงข่อยย่างมาอันนั้นแล้ว อีกอย่างหนึ่งฟ้าฮ้องฮึมฮัมฮึมฮัมเหมือนฝนจะตก แดดแต่ว่าเหมือนฝนย่อยแต่ก็บ่แม่นเด้มันเสียงเอ่อใบไม้เพิ่นหล่นเนาะ ดอกอันนี้พี่น้องมันหล่นปะแปะปะแปะเหมือนเสียงฝนแต่บ่แม่นจ้ะเสียดายแต่กระท้อนพี่น้องเอ้ยออกดอกศพไอ้กำลังบานฝนแรกมาแล้วมันฮ้อนแล้วห่วงหล่นถึงหมดที่ติดหมากก็หล่นพี่น้องได้หมากเดี๋ยวเอาเจาะนี่สิได้กินบ่นี่เจ้าว่า นี่ล่ะเงือดหลาย ตอนนั้นดอกจานผ่านอยู่พี่น้องเอ้ยฝนโปรยลงมาซะแล้ว ดอกดำหมดพี่น้อง เป็นฝนที่ตกบ่ต่อเนื่องพอตกแล้วก็ลมแล้วก็แดดแจ้งแป้งอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะดอกก็ดำหมดวันนี้แล้วโลนบ่ติดหน่วยนี่พี่น้องปีนี้เป็นอีกแล้วหน้าร้อนย่างลงหัวลงสวนก็มีผลไม้ตามฤดูกาลกินอันนี้บักเฟืองก็กำลังใหญ่มักกินได้พี่น้องได้กินทุกปีทุกปีกำลังหน่วยอ่อนอยู่หน่อยๆอยู่ป๊าดลงมามื้อนี้แดงจายวายพี่น้องแดงจายวายอีหลีเบิ่งพู้นนะป๊าดแดงเกือบทุกหน่วยเลยมามื้อนี่ลงมามื้อนี่เอาปาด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 พี่น้องพู้นนะโอ้คุณแม่แดงโอ้ยว่าซั่นปาดเอาไปกินส้มพี่น้องแดดร้อนๆจังซี่พู้นนะโอ้โพดโพพู้นนะจังซี่พี่น้องทุกปีโอ้ยสอนเดี๋ยวเก็บกันต้นลงพื้นก็เต็มนะบ่กี่มื้อเด้นี่พี่น้องป๊าดสุกพร้อมกันแหมนี่โอ้ยเอาไปกินพ้นพริกไอ้นั่นพี่น้องแล้วก็ทรงๆแบบต้องล้างเนาะแต่ว่าอยู่นี่บ่ได้ใส่สารเคมีบ่เป็นหยังป๊าดสะอวนเด้บัดนี้ แดงเต็มเลย มาเก็บเชอรี่กันพี่น้องอืมสะอ่อน แดงเต็มใส่หมวกอันนี้มันอย่างเดียวกันยุงกันแมงวีแมงนั่นทุกอย่างพี่น้อง โอ้สวน บ่เก็บหมดดอกเก็บแค่พอกินพี่น้อง เอาไปส่งกิน ไอ้ ส้ม แดดอากาศร้อนหลายโอ๊ยตกหล่น โอ้ สวน โอ้เอา พอแล้ว เก็บแบบว่า <laughs> เลือกเอา คุณเอาอู้ยเบิ่งงานนั่นพี่น้อง อู้ สวนให้เก็บกินเอาเมิดบ่บ่หรอกเด้อไว้นกพร้อมเจ้าของอันนี้พร้อม อยากก็คือลองมาเก็บจังซี่พี่น้องมันกินได้อยู่เรื่อยๆอู้ย เบิ่งอันพูดไหม สอนซื่อๆได้แต่เก็บได้หลายแล้ว พอแล้วซ้ำนี่ ทั้งหมกม่วงทั้งอันนี้ไปพอแล้วข่อยกินแค่นี้ก็เหลือเฟือพี่น้องเอ๋ย อันที่มีดอกกับเพื่อเริ่มมีคือกันได้เป็นอยู่เรื่อยๆพี่น้องถ้าฝนตกมาเรื่อยๆก็จะอยู่จังซี่แหละ สีดานี่เพราะนี่นั่นอยู่ถ้าฝนตกมาชุกๆนี่เพิ่นก็สิติดหน่วยให้กินได้บักสีดาเป็นฝรั่งหรือบักสีดา ไร่เมล็ดนะคะอันยามใดก็อดใจบ่ได้พี่น้องย้อนตกต้นติดเต้นตะการอยู่ <laughs> นี่แหละพี่น้องความสุขที่เฮา ปลูกไว้เฮ็ดไว้แล้วอันเฮาเห็นเนาะมันก็มีความสุขแบบเขาเรียกว่าความสุขจริงๆนะพี่น้อง อันนี้อยู่สั้นล่างได้นี่ ด้านบนมันก็ดกแต่ว่า โลนลงก็หลายได้พี่น้องโลนทิ้งหน่วยใหญ่นี่แหละ ก็ธรรมดาเนาะมันมีหลายมันดกหลายมันก็ต้องปล่อยเนาะ นั่นแหละค่ะ ว่าเอาคือบ่ไปกินส้มก็นั่นแหละค่ะเขาเอาสีม่วงไปกินอันนั้นมันจะเป็นออกสามรสพี่น้อง กรอบพร้อมแต่ว่าอันนี้ไว้กินสุกเนาะพี่น้องเนาะเป็นมะม่วงพันธุ์มหาชนกนะ กินสุกเพิ่นสิแซ่บพันธุ์นี่ จ้ะ ลงหัวลงสวนได้แค่นี้แหละพี่น้อง กระเจียวสามดอก แดดร้อนๆกับมาหาย่างเล่นจังซี่แหละพี่น้องในหัวในสวนแล้วก็เก็บผลไม้รากไม้ไปกินเนาะ อยู่แบบสบายๆพี่น้องช่วงนี้ก็คือประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้ะ อ่าอยู่ที่เราพอใจหรือไม่พอใจสิ่งที่เราทำแต่ก็มีความสุขดีพี่น้องจ้ะขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า